จาก EP ที่ 225 นะคะ เป็นชุดเดรสเพื่อนๆให้วาง ชิ้นหน้าให้ดูนะคะ อันนี้เป็นริมผ้า ประกบกับริมผ้าเป็นผ้าหน้า 60 นิ้วนะคะ ใช้อยู่ที่1.80 เมตรนะคะ อันนี้เราจะเผื่ออยู่ประมาณ 3 นิ้วครึ่งถึง 4 นิ้วนะคะ สาบด้านหน้าตรงนี้อัดกาวนิดนึงค่ะ เวลาพับมาติดกระดุมเขาจะได้มีแรงนะคะ แล้วก็วางได้ขึ้นมาเลยค่ะ ชุดเดรสชุดนี้เอวนะคะ รอบอกเนี่ยอยู่ที่ 39 สะโพกอยู่ที่ 42 นิ้วครึ่ง ก็วางไล่มาเลยค่ะ เป็นด้านขอบ ตรงนี้เราก็จะเผื่อเท่ากับกระโปรงด้านล่างเลยนะคะ เพื่อที่จะเย็บกลับ ส่วนตัวเสื้อ เผื่อประมาณ เผื่อในตัวมาเลยนะเผื่อในตัวมาเลยนะคะ ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง ตรงเนี้ยเราก็จะ